โอ้แซ่บโพดแซ่บโพด กินว่าผู้ตายเสียดายผู้ อยู่เนาะโอ้ที <laughs> แซ่บๆครับพี่น้องแซ่บๆบรรยากาศอยู่ทงไฮทงหน้าคือเก่า อยู่ทงหน้าโคตรจอน อยากได้คำนี้ไหมคำนี้ไหม สาธุเด้อ ยัดคำนี้เข้าไปแล้ว ให้มันคือเก่าเด้อ
มาเด้อไปป่วยอยู่ มาเด้อมาเจอ เพียววันนี้จอนมึงมันพากินมึงยากคักมึงวะ
สับครับนะ ว่า
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีน่ะ เขาของเขาดีดิ กินน้ำมันเป็นตัว
แซ่บแซ่บเค็มเค็มคือหมอลำพวานปะ
อืม
เอาวันนี้ก็เป็นหู หูซึกแน่นท้องอะลูกพี่ คือ ช่วงสีอิ่มแน่แล้ว จังไปเอาไว้แต่ติดตาม ก็ติดตามคลิปหน้าครับ คลิปหน้าว่าบ่าวเพียวแน่จวนสิเฮ็ดหยัง เฮ็ดแนวกินแซ่บๆพาไปเบิ่งหมองงามๆ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ